ทะเลรวมลอยพริกยั่วๆจ้าหูยดูค่ะทุกคนค่ะปูไข่ดองค่ะ อร่อยมาก กินกับสายบัวค่ะ มะระจีน สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะกับรายการไอซี่กินยั่วค่ะสำหรับคลิปนี้ไอก็จะมากินทะเลรวมลอยพริกค่ะทุกคนค่ะนี่เลยค่ะ คือพริกมาแบบเป็นร้อยๆเม็ดกันเลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของทะเลรวมของไอนะคะ ก็จะมีปูไข่ดองค่ะ แซลมอนค่ะ หอยนางรมสดค่ะ แล้วก็จะมี ไข่หมึกด้วยหนวดหมึกด้วยแล้วก็กุ้งสดกุ้งสุกค่ะ แต่ก่อนที่จะไปกินทะเลรวมลอยพริกแบบแซ่บๆยั่วๆแบบนี้ไอก็ขออนุญาตฝากแอปพลิเคชันอีกหนึ่งแอปพลิเคชันนะคะ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้ก็คือสามารถไลฟ์สดได้แล้วก็ stream เกมได้ค่ะ ก็คือมีหลายๆคนบอกไอว่าแอปพลิเคชันนี้นะเขามีฟังก์ชันแบบเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ทุกคนลองไปโหลดดูนะคะ นั่นก็คือแอปพลิเคชัน Nimo TV ค่ะวันที่ 22 กันยา 63 นะคะ ไอก็จะเข้าไปไลฟ์สดในแอปพลิเคชันNimo TV นะคะ ทุกคนสามารถตามไปดูไอได้ค่ะ ไอก็จะเอาเมนูแบบแซ่บๆยั่วๆมากินให้ทุกคนดูค่ะ ก็คือหัดเล่นใหม่นะคะ ลองเข้าไปดูค่ะ โหลดได้ทั้งระบบ iOS และ Android ค่ะ โอเคค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวเราไปกินทะเลรวมลอยพริกแบบยั่วๆกันได้เลยจ้าไปเลยค่ะ อร่อยมาก กินกับสายบัวค่ะ มะระจีน แซ่บมากค่ะ แล้วก็เผ็ดมากด้วยค่ะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ แซลมอนค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ล้างทำความสะอาดดีแล้วค่ะ นี่ กุ้งสดค่ะ คลุกลงไปกับพริก นี่ อร่อยมาก สำหรับพริกตัวนี้นะคะ ก็คือไอ้ทำเหมือนน้ำยำเลยค่ะ แล้วก็ใส่พริกเยอะๆ ทั้งพริกแห้งแล้วก็ พริกแดงจินดาค่ะ แล้วก็ไปปั่น ให้มันละเอียดค่ะ อร่อย ก็คือปกติน้ำยำที่ร้านไอซ์ ก็ปั่นอยู่แล้วค่ะ นี่ แซ่บมาก กินเผ็ดๆมันสะใจเนาะทุกคนว่าไหม แต่กินไปพักนึงก็จะร้องไห้ค่ะ แซลมอน หูยอร่อยอยู่นะทุกคน ส่วนน้ำยำจะอร่อยได้ก็คือต้อง พึ่งความปลาร้าค่ะปลาร้าแซ่บก็คือแซ่บค่ะ หอมแขก ข้าวหลักก็มีค่ะ นี่ค่ะทุกคนค่ะปูไข่ดอง เอาน้ำยำราด แล้วก็ตักไข่ หูย กินแค่คำสองคำก็คือเผ็ดมากแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ มันมากเลยค่ะ กุ้งสด ถึงไอจะขายยำไอก็กินทุกวันนะทุกคน คือเป็นคนชอบกินของแซ่บๆนี่ค่ะหนวดปลาหมึก สำหรับใครอยากกินหนวดปลาหมึกแบบ ยำหนวดปลาหมึกแบบแซ่บๆแนะนำมาร้านไอซ์ได้เลยค่ะ คือของสดใหม่ทุกวันค่ะ ปูไข่ดองขาหักเหลือขาเดียว เนื้อเยอะมาก แครอท เอาเป็นว่าจิ้มบ้างไม่จิ้มบ้างนะทุกคนคือมันเผ็ดมาก หอยนางรมค่ะ หอยนางรมอันนี้ก็คือใช้หอยนางรมกระปุกนะคะ ที่ขายอยู่ที่ร้านค่ะ หอยนางรมก็สดทุกคนค่ะ คลิปนี้มีสั่งไก่อีกแล้วค่ะ หนวดหมึกอร่อยอ่ะ มันกรอบๆเด้งๆค่ะนี่ค่ะ ให้ดูแบบใกล้ๆเลยค่ะ อร่อยสุดก็คือแซลมอนค่ะ คุยบักพริกค่ะ ไอชอบกินแซลมอนมากเลยทุกคน สำหรับคนที่ดูอยู่นะคะ อยากกินเมนูแบบ ทะเลรวมลอยพริกอย่างเงี้ยก็สามารถทำตามได้ แต่ไอก็แนะนำว่า พริกก็คือให้ลดลงนิดนึงก็ได้ค่ะเพราะว่ากินเผ็ดมากมันอาจจะไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ อาหารทะเลอันไหนสุกได้ก็สุกค่ะ นี่ หอยนางรมค่ะทุกคนค่ะ กินหอยนางรมมันต้องมีแบบพวกหอมเจียวพริกเผาอย่างนี้เนาะ อร่อย แต่เริ่มเผ็ดละ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ ฝนตกบ่อยดูแลสุขภาพด้วยนะคะ หลายพื้นที่ก็คือน้ำท่วม เป็นกำลังใจให้ สำหรับพี่น้อง ทั่วทุกพื้นที่นะคะ สงสารเนาะทุกคนแบบว่า น้ำมาแบบไม่ได้ตั้งตัวแบบเนี้ย คนที่ทำการเกษตรแบบเนี้ย น้ำท่วมคือจบข่าวเลยเนาะ แต่ก่อนเหมือนกัน ครอบครัวของไอซ์ก็คือเป็น พ่อกับแม่มีอาชีพแบบ ทำนาอย่างนี้นะ เวลาน้ำท่วมมาก็แบบว่า สงสารพ่อกับแม่เนาะ คือกว่าจะได้ข้าวแต่ละต้น กว่าจะไถนา กว่าจะเป็นต้นข้าวแล้วเอามาแบบปลูกอย่างเงี้ยกว่าจะได้ข้าวนะทุกคน คือต้องรอแบบนานมากแล้วมาน้ำท่วมเนาะ นึกถึงหัวอกตัวเองอะ เผ็ด ไข่หมึกค่ะ ใหญ่มาก อร่อยค่ะนุ่มเด้ง กินแซลมอนให้หมด แต่อย่างอื่นถ้าไม่หมดก็อย่าว่ากันนะคะ คือมันเยอะมากค่ะ มีหอยนางรมข้างในด้วยค่ะ อร่อย เป็นยังไงบ้างคะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ชอบกันไหมเอ่ย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะ ที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากไอนะคะ สำหรับวันที่ 22 กันยา 63 นี้ ทุกคนอย่าลืมตามไปดูไอในไลฟ์สดของ Nemo TV นะคะ สำหรับคลิปนี้ไอไปแล้วค่ะ บ๊ายบายน้ำตาไหลแล้วค่ะ เผ็ด